บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนาคุณใดเรือสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ขอสวัสดียามเช้าคนนะครับผม เอฟ ซี นะ ยามตุ่มกบที่เช้านะครับผม อ่าเช้านี้สิมากบอยู่ครับ เพื่อนจัดไปหาห้าตัวห้าตัวนะครับผมเมื่อคืน พยายามขึ้นได้ห้าตัวนะครับ เอฟ ซี เช้านี้จะเจอตัวนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันนะครับผม อืม สิคืออยู่สอนนี้พี่น้อง หรือว่ามันจะได้พบกลางคืน ตอนเช้าจะจะไม่ได้ ก็มาดูกันนะครับ ตัวนี้มีตัว ไง หก อ๋อมิสซิลีนะครับผม เอฟ ซี อ๋อเช้านี้คือแปลกวะ เออ ทีนี้คือประมาณวะ โอ้โหทีมีกบมีกบยังครับผม มิสไซม้อย มิสไซม้อยเป็นว่ามิสไซม้อย เช้านี้จะไม่ได้กบสักตัวนะ เอฟ ซี นะ ตัวนั้น มันคือคือคือแท้ พยายามสอบมิสซิลีนะ เอฟ ซี นะ นี่ก็มีกบนะ อ่า เออ สุดได้พอกลางคืน เอฟ ซี วันไปถามไม่ได้สักตัวเลย เออได้อย่างงี้สิ ดีมากเลย เหนื่อยคือเขานะครับ ถามกบสมมติเต็มคืนอย่างบบบบมันขบมดนะครับผม พอผมส่องเห็นตามาอยู่นะครับ เอฟ ซี เห็นตากบอยู่นะครับ เออ เว้ย เออเช้านี้แปลกเลยพี่ เดี๋ยวเต็มคืนอีหลี เอาเหลือสองตัวสุดท้ายนะที่สองตัวสุดท้ายนะผม แต่ผมส่งแล้วคือสิ มีกบมีกบนะครับที่เช้านี้นะครับผม มีไส้หม้ออยู่ครับขาดเอา มิดไส้ม้อยมิดไส้ม้อย เดี๋ยวเช้านี้บริกบจากตัวไหนทีละ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ แต่เฉพาะเมื่อคืนนะครับผม ยามเช้ามามิดซอยม้อยนะเอซีมีกบจากตัวนะครับผมนี้ ปลาโช เป็นใจตนพี่น้อง เด็กกลางคืนกลางวันบริจากตัวนะครับเอฟซี เนาะ เป็นยังนะครับยังดีกว่าบ่ได้นะครับผม สุบา เด็กกบอยู่ห้าตัวทั้งหมดนะครับเอฟซีนะ ห้าตัวนะครับผม ห้าตัวใหญ่ๆเต็มเมื่อคืนนะครับผม ยามเช้ามีซอยมอยนะครับมีตุ่มกบกับปลา นี่ หาน้ำก่อน อืมเสียงอ๋อเสาเนี่ยอ๋อ คือเป็นแปลกๆเนาะ กบมันบงดเอาของแต่ว่ามัน อาจจะกินเฉพาะแต่แต่หัวค่ำของส่งนะครับไอ้เชี่ย ดึกมาอาจจะบ กินเยื่อวันนี้นะครับตามการสันนิษฐานเบิ่ง โอเคบ่ยังครับเดี๋ยว มีโอกาสจะมาแก้มือไหมนะครับผม ขอบคุณการรับชมนะครับเช้านี้นะครับผมไอ้เชี่ย อ่า เช้านี้ไม่ได้สักตัวกบ รอครับรอสวัสดีครับ